สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะ คำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ตามตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม Fortune Mouse นะ หรือว่าหนูโชคลาภ เออ มา มา เรามาในทุน สองร้อยห้าสิบ บาทนะวันนี้นะ มา ไปกันเลย ขอปรับเบสสักหน่อย มา เบสสิบบาทไปเลย โอ้โอ้ บ่ได้ตี บ่ได้ตี มา เบสห้าบาทก่อน เออ โอ้โห รอสักสามสิบหมุนลืมไป ทุนไม่พอ เออ มา ไปกันเลย เบสห้าบาทนะ สามสิบหมุนยาวๆ เออ มา เอา โอ้โห หนูมองบนจนเมื่อย ไม่มาเลยจ้า เอา เอา เงียบบ่ไหวติ เออ เอา เออ โอ้โห สักนิดสักหน่อย สักนิดสักหน่อย มาสักหน่อยเถอะ โอ้โห เงียบไม่ไหว มา ซูซี่มาพร้อม bonus time นะ ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มา เออ อย่างเงียบหลายเด้ ใจบอดี อื้อนี่ โอ้โห เรียบร้อย มา เต็ม เต็ม steam ไหม โอ้โห มาสามร้อยบาทนี่ เออ ไหลมาเลยจ้ะ ไหลมาเลยจ้ะ สวยๆ มา เอาเงียบอีกแล้ว เออ โอ้โห เงียบเก่งนะ เงียบเก่งนะ หนูนี่ก็คือ ใครติดกาวตีนหรือเปล่า ฮัลโหล เออ มา โอ้โห มาเองนักเลงพอนี่มาเลย ห้าร้อยบาทเต็มๆ เออ มา โอ้โห ค่อยยังช่วยหน่อย โอ้โห แต่หนูไม่ขึ้น เออ ไม่กระโดงกระโดดอะไรทั้งสิ้น เอา โอ้โห ใครไปทากาวตีนหนูวะเนี่ย เออ ก็คือยืนนิ่งไม่ไหวติงใดๆ เอาเงียบจริง เงียบจริง เงียบจัง เออ มา โอ้โห เท่าไหร่ก็ไหลมาเลยจ้านี่ เออ มา สักหน่อย สักหน่อย เอาเงียบจริงๆ เอามา เออ ทุนมาแล้ว ดันเบสสักหน่อย มา เบสสามสิบ ไปเลยอีกสามสิบหมุน เออ ซ้ำเข้าไป อยากจะเงียบนะก็ดูซิว่าจะเงียบได้สักกี่น้ำ ก็คือได้อีกหลายๆน้ำมันบอก เฮ้ย เอาดิ โอ้โห เรียบร้อยเลย มาดีนี่ สี่พันสองร้อย บาทเน้นๆ เออ โอ้โห มาสักหน่อยเถอะ เออ เงียบไม่ไหว เงียบไม่ไหว มา โอ้โห เออ โอ้โห มา แถวกลางมา ไป ไปอีก โอ้โห ขอสวยๆหน่อยเด้ ขอสวยๆหน่อยเด้ เออ มา เท่าไหร่ก็ไหลมาเลยจ้า แต่อย่างเงียบ ขอร้อง ขอร้องเลย เออ โอ้โห เงียบเก่งไม่ไหว มาแบบ มาให้รู้ว่ามานะ เออ เออ เขาเงียบเก่งนะ เวลาเขาเงียบเขาเงียบยาวนะ เออ แต่เวลามาก็มาอยู่แหละ แต่แบบ อื้อหือ เอามา เก้าร้อยหกสิบบาท โอ้ ไหลมาเลย ขอหนักๆ เออ ขอหนักๆ เน้นๆ โอ้โห มา มา ไปอีก โอ้โห เรามันนักสู้ มาเบ็ดห้าสิบบาทแล้วกัน ยาวๆเลยนะ สามสิบหมุน เออ มา วันนี้นี่จะเล่นแบบ ยาวๆนะ เออ วันนี้เราเล่นสูตรแบบ สามสามสาม ไปเลย เออ โอ้ มา ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่นะ ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห นี่ก็ยังบวกอยู่นะ เออ ทำไปเล่นไป โอ้โห เขาก็มาอยู่ เออ ถึงจะมามาเงียบๆก็เถอะ เฮ้ย เดี๋ยวก็บวกอยู่นะ เออ ใครอยากลองใช้ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลยว่าการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แตกแน่นอนนี่ เออ ก็แตกจริง แต่ว่าก็เงียบเก่งอยู่ เออ ชักจะเงียบยาวไปแล้ว หนูเหนอเขากระโดดไม่เป็นหรอ งงนะ เออ อันนี้ก็งง โอ้โห ทัวร์ มาห้าร้อย โอ้โหมาเออแถวบนมาแล้ว มา หนึ่งพัน บาทเอา เออโอ้โหอย่างน้อยก็ถือว่าที่ลงทุนไปได้คืนมา แต่ว่าบวกให้ด้วยจ้าเนี่ยบวกให้ด้วยเฮ้ยเอามาดอกนี้สวย เรียบร้อย เรียบร้อย หกพันห้าร้อย บาทเออโอ้โหมา สามสิบหมุนจะมีสักหมุนนึงแหละเออที่มันเป็นของเราจริงๆเฮ้ยแต่ก็ยังดีอยู่นะก็ยังมาอยู่นะ เออใครเอากาวไปติดตีนแกวะ เออโอ้โหกระโดดไม่ขึ้นเลยหนูวันนี้ งงไม่ไหว เออ มา มา โอ้โหเรามันนักสู้เรามันนักสู้ไปดิเออยังเดินได้อีกก็ไปกันต่อเลยนะเบ็ดหนึ่งร้อยมาอันนี้ขอสิบหมุนพอ โอ้โหกลัวมันจะหวาดเสียวเกินไป นี่มาสองแถวล่างสองแถวล่าง สองพันหกร้อย บาทเออมา ก็ยังมาอยู่นะเอ้ยเอาเอาโอ้โหใครไปติดตีนแกวะ เออกระโดดไม่ขึ้นจริงๆวันนี้ ไปไปขึ้นเออรอบนี้ไปแน่นอนนี่ โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้จ้ะหญิง โอ้โห มาขอสวยๆนะนานๆทีจะขึ้นนี่ขอสวยๆหน่อย เอา โอ้โหดู เอ้ยเอาเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยเลย เออมาหนึ่งหมื่นบาท มาให้มันได้อย่างนี้หน่อย เออโอ้โห มายากมาเย็นนะเอ้ยแต่ก็มาอยู่นะเอออย่าไปว่าเขามากเดี๋ยวเขาไม่มาไม่ใช่หรอก เดี๋ยวก็จะน้อยอกน้อยใจไม่มาเลยทีนี้กูหนักกว่าเดิมอีก มา ไปอีกไปอีก เฮ้ยโอ้โหก็ยังมาอยู่นะเออ มาดันไปอีก บอกเลยว่า bonus time ที่นี่โคตรปังเออยังไงก็แตกอะเอาเออยังไงก็บวก เออใครอยากลองใช้ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะโอ้โหซูซี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เออมา มาจะสวยๆมาอีกสักหนึ่งดอก มา สี่พัน บาทนี่ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยเลย เออมา สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มาเอาอีก โอ้โหสวยนะดอกเมื่อกี้อุ๊ยโอ้โหมาแล้วนี่ เออมา โอ้โหดอกแบบนี้ชอบสวยนี่สองหมื่น โอ้โหไหลพอไหลมาได้ก็มาใหญ่เลยทีนี้ โอ้โหตอนแรกคือเงียบเงียบเป็นเป่าสากงงไม่ไหว เออมาไปอีกดันขึ้นไปอีกโอ้โหยังมาอยู่นะ ไปไปเบ็ดสามร้อย เราจะไม่ผลีผลามเออ โอ้โห เวลามันดูดมันก็ดูดดีนะจะบอกก่อนเออ ค่อยๆไปค่อยๆไป อุ๊ยเอ้าโอ้โหวายมาทั้งแถบก็เรียบร้อยสิจ้ามานี่อุ๊ยสามหมื่นบาท โอ้โหนี่ นี่เวลาเขามาเขาก็มาเป็น เป็นชุดเลยเออแต่เวลาเขาเงียบเขาก็เงียบไม่ไหวเหมือนกัน โอ้แต่บอกเลยว่า bonus time ยังไงก็บวกเออใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แตกนะเออโอ้โหเน้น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 เนื้อเนื้อเออไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยโอ้โหขายฝันขี้โม้ลองก่อน เออมา มา ขออีกสักดอกมาห้าร้อย มา ไปเลยสิบหมุนพอ เออ ห้าร้อย มา เฮ้ยเอาโอ้โหห้าร้อยกระโดดขึ้นไปเลยจ้านี่ มา เออโอ้โห พอเบ็ดน้อยกระโดดไม่ค่อยขึ้นนี่ โอ้โหสงสัยชอบเบ็ดหนักชอบเบ็ดหนักวันนี้ชอบเบ็ดหนักนะเฮ้ยโอ้โหเจ็ดหมื่นเรียบร้อยจ้า เออมา โอ้โห สวยไหมล่ะแบบนี้สวยไหมล่ะเอออย่ามาหาขี้โมอย่ามาหาว่าขี้โมเด้อโอ้โหสวยๆทั้งนั้น นี่มาอีกหนึ่งแถว โอ้โหมา โอ้โหไหลแบบเต็มคาราเบลไปเลย เออมา เอาเงียบแล้ว เงียบเลยทีนี้เออโอ้โหมา เฮ้ย โอ้โหมาเองนักเลงพอนี่โอ้โหนึกว่าจะหมดซะแล้วนึกว่าจะหมดซะแล้วมามาอีกเจ็ดหมื่น เออโอ้โห ไปหาว่าเด้อมามาอยู่เด้อ เออมาโอ้โหพอดีกว่า สวยไม่ไหววันนี้สวยไม่ไหวโอ้โหมาสตาร์ทติดตอน เบ็ดสูงนะเออยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย